เน้นประหยัดน้ำมัน เน้นผ่อนน้อยต้อง Celerio คันนี้เลยค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ วันนี้ฝนจะพามาแนะนำนะคะ รถ Eco Car ไซส์มินินะคะ Suzuki Celerio จี เอ ค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ รถ Eco Car ที่เต็มเปี่ยมด้วยสมรรถนะนะคะ แล้วก็ราคาที่ประหยัดสุดๆค่ะ ตัวนี้นะคะ เราทำราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จากราคารถใหม่นะคะ รถใช้เพียง สาม ปีนะคะ รถใหม่จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวฝนจะพามาชมว่าเจ้า Eco Car นะคะ ไซส์มินิ Suzuki Celerio นะคะ ให้อะไรกับเรามาบ้างในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนไม่ถึง สี่พัน นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ Celerio เกียร์ธรรมดารุ่น จี เอ คันนี้นะคะ เป็นมือหนึ่งออกป้ายแดงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทะเบียนกรุงเทพเลยได้ทะเบียนดีมากค่ะ ห้าแปดห้าเก้า ค่ะ ตัวนี้นะคะเริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ สีดำค่ะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยชายกันชนนะคะ เป็นสีดำค่ะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟสปอตไลท์มานะคะ แต่เราสามารถตกแต่งเพิ่มได้เลยค่ะ ตัวไฟนะคะก็จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ หลอดไฟเป็นแบบฮาโลเจนค่ะ ตัวนี้นะคะทั้งคันนะคะเป็นสีขาว แต่เป็นสีขาวมุกนะคะ ส่วนสเปคของล้อนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ล้อนะคะขอบ สิบสี่ ค่ะ มาด้วยฝาครอบล้อนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ ที่ หนึ่งหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มือเปิดนะคะ เข้ากับกระจกมองข้างก็คือสีดำเหมือนกันค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แบบ แอล อี ดี ค่ะ เดี๋ยวฝนจะเปิดให้ชมนะคะว่าด้านท้ายอ่ะกว้างขนาดไหน แล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหนค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเบาะสามารถพับลงไปได้อีกนะคะสำหรับท่านใดที่มีสัมภาระเยอะนะคะ ตัวนี้นะคะก็พับ ใส่ของได้สบายค่ะ ฝนจะพามานั่งข้างในกันนะคะว่ากว้างขนาดไหนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ Suzuki Celerio ภายในนะคะจะก็จะตกแต่งเป็นโทนสีดำค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ ตัวนี้มีถุงลมนิรภัยสองใบนะคะ ในรุ่น จี เอ จะยังไม่มีเบรก เอ บี เอส ค่ะ ปกติแล้วตอนออกห้างมานะคะ จะไม่มีวิทยุนะคะ ตัวนี้นะคะ เราใส่เพิ่มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นวิทยุ เอ็ม พี สาม ค่ะ อุปกรณ์ความสะดวกภายในนะคะ ข้างในนะคะจะมีที่วางเครื่องดื่มให้ถึง ห้า ตำแหน่งนะคะ ก็คือตรงคอนโซลด้านกลางค่ะ สาม ตำแหน่ง แล้วก็ด้านหลังคนนั่งนะคะ ตรงประตูซ้ายกับขวาค่ะ สำหรับ Suzuki Celerio นะคะทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันไว้ได้สถิติที่ดีมากค่ะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะมาด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ หกสิบแปด แรงม้านะคะ เครื่องยนต์นะคะ สาม สูบค่ะ ดอสิบสอง วาล์วนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า จังหวะค่ะ คันนี้นะคะของฝนนะคะจะจอดอยู่ที่สาขารามอินทรานะคะ โชว์รูมของฝนชื่อว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ การจัดไฟแนนซ์นั้นไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาเรื่องเอกสารนะคะ สำกับฝนแล้วก็ทีมงานได้นะคะ เบอร์โทรฝนจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ คันนี้นะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษสุดๆแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบโทรมาคุยนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะคะ ยินดีบริการให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าไม่ต้องเกรงใจนะคะ โทรมาได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันค่ะ รถของเรานะคะ ถึงแม้ว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ เพราะว่าเรามีใบตรวจสอบ INSPECTION ให้นะคะ มีใบ cer ให้ลูกค้าจะได้สบายใจก่อนว่าไม่ได้เห็นรถแต่ว่าเห็นการตรวจสภาพหรือว่าต้องการชมวิดีโอคอลแบบสดกับ พนักงานของเราก็สามารถโทรมาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนต้องฝากคันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ